อืมจุ่มเจ้าสบายดีตอนเที่ยง น้องข่อยมันมาแล้วมันก็ตำบักหุ่งนี่ก็ตำบักหุ่งบ่ตำบักถั่ว กินกับอันน่ะ มะกะทินแล้วก็ชะอมนี่นะ ทอดซีนแห้งน้อยหนึ่งเหลือแต่มื้อก่อนพวก แจ่วมะกอกเขาก็ยังอยู่นี่ มามาพยายามมาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกัน ตำบักถั่ว กินกับซีนแห้งแล้วก็ชะอมแล้วก็มะกะทินจุ่มเจ้า ชะอมในต้นได้น้อยหนึ่ง มาเด้อมาเด้อพักกันได้ค่ะพักกันได้ยังกินเที่ยง มามามากินข้าวนำกัน
เราขาดไปที่เลย ก็คือจะเอามาเอานะ
สบายดีสบายดีพี่น้องมามากินข้าวกินข้าว อืมตำบักถั่วกินกับผักขาสะอม
เอาฮ้อนๆไป
ข้าวก็ฮักกันหนึ่งฮ้อนๆหนึ่งมื้อเช้านี่ก็หมดอุ่นข้าวเย็นมื้อเช้านะ
มาเลยมาเลย
มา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 กินนำกัน
ก้อนใหญ่ๆนะใส่ซี่
ก็กับป้านคือกัน
โดย
อืมเอาลูกมั้ง กัดกันลูก
อืม
โอ้ย
อ่อนบ่
กันเด้
ที่เหียแล้ววางแล้ว
เสียดายเด้
อีโบเห็นไววาบวาบวาบ
หน่วยมันเด็ก มันแห้งน้อย เป่าเป่าให้ลูกจะได้คำข่าวเนี่ย เอา
จับเลย
จับดีๆแน่เราบ่มีเหือมีแห้งบ่นี่
อืม
เอาอีปลาจ้า
มีบอกแขวดึง
เออหลายพูด
อ้าวหงาบ
มันยังหลายพอดี ปั่นไปนี่เลยตัด
อ่อนเลย
เลย
อืม
ยอด เอากิน อย่างหรอกกินแล้ว
สีเปล่า
โอ้ยใหญ่เลย แต่ข่าวเด้อลูกเด้อ
อ๋อโดนหนามให้ นางมาเปลี่ยนแล้วต้มไปลูกแล้วแม่เบิ่งต้มไปหยามฮะ แล้วก็ดึงแข็งแงแข็งแงอยู่ นี่อืมเอาไปมาเลย เราจะมาเอาใหม่เด้อ
ถ่ายเอาเข้าไปไปถ่ายมาเลย ไปเลย
อืมเป็นยัง
น้ำมันอะไร งอมอืม
อะไรยังอะไรขี้นกเหรอ
อืม
อืม
แต่ไหมฮะ อืม
เนอะ
แบบนี้แซ่บ
อืม
ขมเนาะ
อืมมันเลย
อ่อนๆผักเลย
น้ำอ่อนโพด
อืม อันนี้ก็
นั่งลงตี
เลือกเลย เลือกเอา
เห็นหน้าเห็นตา มันป่งน้อยเพราะ
เอามืออืม
มันกล้ายังป่งหลายกว่า
ใบหลายหนึ่ง ใบมันหลายพงบุเป็นหนีใบมันออก
แรงนะ
มันกระโปงอยู่แต่มันใบมันหง่ำมันโพด ไปยังแอบว่า ไปกระแลม
อืม เป็นห่าง
เข้าไปหาวะ
บอกให้เอาตัดข้างเฮือนนะ ฟังแล้วนับฮะ
ตั้งบุเป็น เงินเขาเองก็ยังบุเป็น
อืม
เขาวดเด้อ
ฟังในว่ามือปลูกหัวเส้นไข่นะก็ได้ ใช่เนาะ
อืม ราคาเนาะ
อืม
ยากเลย เอาเว้ยว่าไหมอ่ะ เอาข่าวไว้เอาที่หน้า
เห็นมันจัง เอาตุกน้ำมาให้แก บ่เห็นแบบนี้เลยเออเห็นคักอยู่
นั่งเบ อืม เขาขี่กันนี่รถนี่เนาะ คิโอโน่เนี่ยวะ ได้งามอ่ะ
การมีโนบ้านเขาก็ละหลายแล้วเนาะ
อืม
แบบคนยินหนู
คิโอโน่เนี่ยมัน ได้ไหม
บ่มีเงิน
ราคามันก็หนักเว้ย
จ่ายตัวนี้เบิดกันเลยเอาเครื่อง เอาเครื่องมาเครื่อง
ไปเบิดเอาอีก บอกว่าดาวรถใหญ่อยู่นะ
อืม อืมแต่มันไม่มีเครื่องที่เราจับฮะ เพื่อนอยู่ห้องอ่ะ
มาอยู่ใส่เห่านะ ปิโป้เห่า
โป้อะ
โอแมนเออใช่ปิโป้ มันหาพันแล้วก็เซ็นค่ะ มันหยัง ยัง
เราเอาไปขี่ เอาของให้แม่หรือกินละล่ะเลยกินละล่ะ
อืม
แล้วเอาพี่เขาที่
อืม
อืมมันก็แห้งหมด
อืมกินอะไรล่ะ
ยอมยำแล้วก็เอาใหม่
อืมกิน
อ่ะ อันนี้เอา เมื่อแล้วเข่าฮะ
เมา
อืม ใช่ข้าวในน้ำทิพย์ อืม
ใส่เข่าได้ลูกเอ้ย
เอาบะโล
อืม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 
อืม ทำนี่ นี่ครับ เอาเบิ้ลนี่ อ่าฮะ เขาเข้าบ้านมึงเหรอ
เอานี่
มันยังนาง
ขับไปมา
เขาไปยัง เขาไปเอายังล่ะ
ไปกินคนเดียว
อืมอืม
มาเอามือละพ่อลูก
อืมอืม
เดียว
ไปล้างมือไปล้างมือ
อืม
ก็แซ่บเลย ข้าวกันด้วย ตักมาถั่ว
ก็ยังปิดอยู่ปะมี
งมาเหอะเนาะแต่ละให้กล่องที่แล้ว
มันจะแก่
เด็กมาเหลืองอันนี้เออตกดินแล้วบอกกินเลยบ่ฮะ งงเลยมึง
อ่ะอ่ะไม่ซื้อถั่วค่ะ
อืม
เจ๊มันมันสวบแล้ว
น้ำน้ำน้ำน้
อ๋อมันข้าม แห่ครับ
ำน้
อืมดูน้ำปลามิ้นอะไรน่ะอยู่ฮะ
ำน้ำเย็น
บัว
น้ำเย็นหมดเลย
เบิ่งดูนางตัวแม่ใส่ในตู้ค่ะเฮ้อ
อืมก่อนคือก่อนอ๋อก่อน
ลูกเบิกสอน เขาไม่เหลือแล้ว เอาไหมเอาไหม
ก่อนนะ
เอาไหมเอา
เนี่ย
อืมอืม
ข้าวขึ้นกับข้างขัง
แม่ ไปเอากินก่อน กินก่อน
กินน้ำกันกินน้ำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้เนี่ยเด้อเดี๋ยวบอกกันใหม่คลิปหน้าไปนั่งคลิปนี้ลาไปก่อน